สวัสดีนักเรียนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่การเรียนวิชานะครับสังคมศึกษานะครับ โดยวันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของสาระวิชานะครับ ประวัติศาสตร์นะครับ โดยเรื่องที่เราจะเรียนกันครับก็คือเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ครับ ทีนี้ก่อนเริ่มเรียนวิชานี้นะครับ เด็กๆเคยสงสัยไหมครับว่า ประวัติศาสตร์เนี่ยที่เราเรียนกันมาในหนังสือเนี่ยเรารู้ได้ยังไงว่าประวัติศาสตร์ที่เราเรียนมานั้นอ่ะมันเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วนักเรียนรู้ได้ไงว่ามันสามารถพิสูจน์ได้เออทีนี้การพิสูจน์ในเรื่องของประวัติศาสตร์ในเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้วเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการขั้นตอนในการพิสูจน์อยู่ครับว่าประวัติศาสตร์นั้นน่ะเชื่อถือได้ไหมเคยเกิดขึ้นจริงหรือไม่อ่ะซึ่งสิ่งที่เราจะเรียนกันวันนี้ครับก็คือขั้นตอนครับวิธีการทางประวัติศาสตร์ครับ ทีนี้ขั้นตอนวิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยคือจุดประสงค์ของการมีเนี่ยคือคือเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้ศึกษาประวัติศาสตร์ครับแล้วก็ต้องการพิสูจน์ด้วยว่าประวัติศาสตร์ที่ได้ร่ำเรียนมาหรือว่าได้มีหลักฐานเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นจริงหรือไม่อ่ะมาดูครับว่าขั้นตอนวิธีการทางประวัติศาสตร์มีอะไรบ้าง อันแรกครับ คือการกำหนดหัวข้อครับเรื่องที่จะศึกษาครับเพราะว่าการกำหนดหัวข้อเนี่ยจุดประสงค์หลักเลยคือเพื่อต้องการสโคปเนื้อหาครับว่าเราต้องการจะศึกษาเรื่องอะไร เพื่อจะได้รวบรวมหลักฐานได้ง่าย จะได้เจาะจงจุดประสงค์ได้ง่ายเนาะในขั้นตอนนี้เนาะก็ตัวอย่างเช่น การคิดว่าเฮ้ยเราจะศึกษาประวัติศาสตร์เรื่องอะไรดี จะศึกษาประวัติศาสตร์ไทยในช่วงไหน จุดประสงค์เราจะศึกษาไปเพื่ออะไรเออศึกษาบุคคลคนไหนอ่ะตัวอย่างเป็นต้นเนาะทีนี้ เมื่อเราตั้งกำหนด เนื้อหาแล้วว่าเราจะศึกษาประวัติศาสตร์เรื่องอะไรครับ ก็จะมาสู่ขั้นตอนที่สองครับคือการรวบรวมหลักฐานครับ รวบรวมหลักฐานในที่นี้คือรวบรวมหลักฐานที่มันเกี่ยวข้องกันนั่นแหละว่า ในเนื้อหาที่เราจะศึกษาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเนื้อหาอะไรบ้างเออเราก็รวบรวมเอกสารหลักฐานอะไรต่างๆ ทีนี้ครับ หลักฐานเนี่ยมันก็มีการแบ่งประเภทของมันอยู่เออแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆเนาะทีนี้รูปแบบการแบ่งแตกต่างกันออกไปเนาะมาดูในแต่ละรูปแบบเนาะว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์เนาะอันแรกครับแบ่งตามความสำคัญของหลักฐาน แบ่งตามความสำคัญของหลักฐานครับ มีด้วยกันสองอย่างนะอย่างแรกหลักฐานชั้นต้นหรืออีกชื่อหนึ่งครับหลักฐานชั้นประถมภูมิ หลักฐานชั้นต้นหรือหลักฐานชั้นปฐมภูมิเนี่ยก็คือหลักฐานที่เกิดร่วมกับเหตุการณ์ในตอนนั้นเลย หรือว่าเป็นบุคคลที่พบเห็นหรือว่ามีประสบการณ์ร่วมกับเหตุการณ์นั้นโดยตรงเออตัวอย่างเช่นครับตัวอย่างเช่นหลักฐานประเภทชั้นต้นเนี่ยอย่างเช่นจดหมายที่ถูกเขียนโดยคนที่อยู่ในเหตุการณ์โดยตรงเออโบราณวัตถุโบราณสถานต่างๆอืมต่อไปอันที่สองครับ หลักฐานชั้นรองหรือว่าหลักฐานชั้นทุติยภูมิ หลักฐานทุติยภูมิเนี่ยก็คือเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นภายหลังครับ หลังจากเหตุการณ์นั้นมันผ่านมาแล้วเออหรือว่าคนที่ทำหลักฐานอันเนี้ยเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นเลย แต่เขารวบรวมอีกทีจากการฟังคนนู้นจากการอ่านหนังสือเล่มนี้เอามารวบรวมอีกทีครับ ตัวอย่างเช่น หนังสือเรียนที่เราเรียนกันนั่นแหละเออหนังสือเรียนประวัติศาสตร์ที่เราเรียนกันเนี่ยแหละเอออันนั้นก็เป็นหนังสือที่ถูกรวบรวมขึ้นมาทีหลังอีกทีหนึ่งเอออ่ะทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างให้เห็นภาพให้มันชัดขึ้นเอออันนี้เห็นเป็นภาพเลยเนาะอันแรกครับ หลักฐานชั้นต้น หรือว่าหลักฐานชั้นปฐมภูมิ อย่างที่เราเห็นนักเรียนด้านนี้ครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของศิลาจารึกศิลาจารึกเนาะคุณๆเนาะอันนี้เป็นศิลาจารึกจริง ๆที่ พ่อขุนรามคำแหงเนี่ยได้สลักเอาไว้ลงในหินก้อนหินอันนี้เนาะเราเลยเรียกว่าศิลาจารึกเนาะเกิดขึ้นในสมัยพ่อขุนรามคำแหงเลยอ่ะต่อมาวัดครับวัดในอยุธยาเนาะวัดนี้ก็คือเกิดขึ้นในอยุธยาเลยเออต่อมาอันนี้เป็นภาพถ่ายเนาะภาพถ่ายโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยเออโรงเรียนแห่งแรกของประเทศไทยเนาะก็เป็นภาพถ่ายที่ถูกถ่ายด้วยคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นเลย อันนี้นะครับส่วนอันนี้เนาะมันแม้มันจะดูใหม่เนาะแต่เนื้อหาข้างในเนี่ย คือลอกเลียนต้นต้นฉบับมาเลย ก็คืออันนี้เป็นพงศาวดารเออเป็นจดหมายเหตุลาลูแบร์โอ้โทษครับเป็นจดหมายเหตุเป็นจดหมายเหตุเนาะอันนี้ก็คือถูกเขียนโดยฝรั่งเออชื่อว่าลาลูแบร์เนาะที่มา อาณาจักรสยามแล้วก็เขียนบันทึกเอามาว่าอาณาจักรสยามณตอนนั้นเป็นอย่างไรเอออันนี้นะอ่ะทีเนี้ยอันนี้คือลักษณะของหลักฐานชั้นต้นเนาะคือเกิดขึ้นในยุคสมัยนั้นร่วมกับเหตุการณ์สมัยนั้น แต่ตัดมาครับหลักฐานชั้นรองหรือว่าทุติยภูมิเนาะเอออันนี้ถูกเรียบเรียงมาทีหลัง ตัวอย่างเช่นครับอ่ะศิลาจารึกที่นักเรียนเห็น ถ้าเด็กๆสังเกตเนาะอันนี้พ่อขุนรามเป็นคนเขียนเองเลย สลักเองลงในหินสลักนี้เลย แต่อันนี้ มาทำจำลองขึ้นมาอีกทีหนึ่งเออโดยที่คนที่สลักลง เอ่อศิลาเนี่ย อันนี้ดูแล้วน่าจะไม่ใช่ศิลาด้วย น่าจะเป็นเพียงแค่โฟมที่มีลักษณะคล้ายๆกันเออแล้วคนที่เขียนก็ไม่ใช่พ่อขุนรามคำแหง เป็นอาจจะเป็นนักศึกษามาเขียนขึ้นมาใหม่เออโดยการจำลองแบบจากศิลาจารึกของจริงมาอ่ะแบบเรียนหนังสือครับประวัติศาสตร์เออหนังสือประวัติศาสตร์ที่นักเรียนเรียนกันเนี่ยเออไอ้พวกนั้นแหละก็เป็นหนังสือที่ถูกเรียบเรียงมาทีหลัง หลังจากผ่านเหตุการณ์มาแล้ว โดยที่คนที่เรียบเรียงก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นเลย ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ที่อยุธยาเสียกรุงเออพวกเนี้ยไม่ได้อยู่เลยอ่ะอันนี้ เป็นภาพวัดเหมือนกัน แต่เป็นวัดที่ถูกสร้างโดย คอมพิวเตอร์กราฟิกขึ้นมาอีกทีหนึ่งเออจะเห็นได้ว่าเนี่ยแตกต่างกันแล้ว ย้ำอีกครั้งเนาะอ่ะสรุปอีกครั้งนะครับ หลักฐานชั้นต้นหรือปฐมภูมิเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นในยุคสมัยเหตุการณ์นั้นเลย แต่หลักฐานชั้นรองหรือว่าทุติยภูมิเป็นหลักฐานที่ถูกรวบรวมเรียบเรียงขึ้นมาอีกทีภายหลังอ่ะต่อนะครับ ต่อไปอันนี้แบ่งตามลักษณะของหลักฐานครับแบ่งตามลักษณะของหลักฐานอันนี้จะง่ายเลยครับก็คือมีตัวอักษรกับไม่มีตัวอักษรนั่นเองอ่ะ ลักษณะที่แบบมีตัวอักษรเนาะอย่างเช่นจารึกพงศาวดารจดหมายเหตุวรรณกรรมเอกสารราชการอะไรต่างๆอะไรต่างๆที่มีตัวอักษรเกิดขึ้นเออ อ่ะตัวอย่างเช่นอ่ะจารึกอย่างเงี้ยจารึกในอดีตอ่ะพูดนิดนึงเนาะในอดีต โลกของเรายังไม่สามารถผลิตกระดาษขึ้นมาได้เนาะฉะนั้นการจะบันทึกอะไรลงไปสักอย่างเนี่ย จะต้องบันทึกลงในกระดาษในสิ่งที่มันคงทนเออตัวอย่างเช่นศิลาจารึกเออศิลาแปลว่าหินเนาะจารึกแปลว่าการเขียนก็คือการเขียนลงบนแผ่นหินนั่นแหละเพราะว่าในอดีตไม่ไม่สามารถ ยังไม่มีกระดาษเออมนุษย์ยังไม่สามารถคิดค้นกระดาษขึ้นมาได้จนกระทั่งมนุษย์คิดค้นกระดาษขึ้นมาได้ครับทีนี้ง่ายหน่อยแล้วไม่ต้องไปสลักลงในหินแล้วในหินโอ้โหกว่าจะย้ายไปนู่นทีนี่ทีลำบากเออมันเพราะว่ามันหนักด้วยฉะนั้นก็เลยต้องหากระดาษขึ้นมามาจดบันทึกและอันนี้จะจดง่ายเลยแค่เติมหมึกลงไปก็สามารถเขียนได้เลยเนาะอ่ะทีนี้พงศาวดารพงศาวดารคืออะไรพงศาวดารก็คือบันทึกครับที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของชาติ แล้วก็ประวัติศาสตร์ของพระมหากษัตริย์เอออันนี้จดหมายเหตุเนาะพงศาวดารกับจดหมายเหตุต่างกันตรงที่ว่าอันเนี้ยจะบันทึกพงศาวดารเนี่ยจะบันทึกเรื่องเกี่ยวกับกษัตริย์หรือเกี่ยวกับชาติแต่ว่าจดหมายเหตุเนี่ยจะเป็นบันทึกเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่อาจจะเป็นที่สิ่งที่ผู้บันทึกเนี่ยพบเห็นในชีวิตประจำวันคล้ายๆไดอารี่นั่นแหละคล้ายๆไดอารี่บันทึกประจำวันของเราอ่ะเออคล้ายๆกันเนาะอ่ะ พวกนี้เนาะก็จะเป็นเรื่องของหลักฐานที่เป็นลักษณะลายลักษณ์อักษรนะครับต่อไปหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรอันนี้ก็คือไม่มีตัวอักษรเลยตัวอย่างเช่นโบราณวัตถุโบราณสถานต่างๆอาทิเช่นอ่ะโบราณวัตถุเนาะเครื่องปั้นดินเผาโครงกระดูกเหรียญกระสาบพวกนี้เออต่อไปโบราณสถานเนาะอาทิเช่นวัดวังแล้วก็หลุมศพกำแพงเมืองต่างๆเออพวกนี้ก็ถือว่าอันเนี้ยเป็นการแบ่งตามลักษณะของหลักฐานเนาะก็คือเป็นลายลักษณ์อักษรกับไม่เป็นลายลักษณ์อักษรต่อไปครับ เมื่อกี้เราเรียนรู้มาแล้วว่านั่นคือการรวบรวมหลักฐานเนาะพอรวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้องมาเรียบร้อยครับทีนี้ก็ต้องมาอยู่ในขั้นของการประเมินหลักฐานครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าหลักฐานเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเรารวบรวมมาทั้งเกี่ยวข้องบ้างเกี่ยวข้องหน่อยนึงหรืออาจจะไม่เกี่ยวข้องเลยเออพอรวบรวมมาปุ๊บเราก็ต้องมาประเมินหลักฐานครับทีนี้จุดประสงค์ของการประเมินเนี่ยหลักๆเลยคือสองอย่างครับก็คือการประเมินภายนอกกับประเมินภายในการประเมินภายนอกคือดูว่าของที่ได้มาเนี่ย หลักฐานที่รวบรวมมาเนี่ยมันเป็นของจริงไหมเออมันเป็นของจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเพียงแค่ของปลอมที่ถูกจำลองขึ้นมาทีหลังเออต่อไปการประเมินภายในครับก็คือดูเรื่องของความน่าเชื่อถือว่ามันดูน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนอืม อ่ะ ต่อเลยนะครับ ทีนี้การประเมินคุณค่าของหลักฐานเนาะก็วิธีการประเมินก็มีด้วยกันเนี่ยอยู่ห้าขั้นตอนอย่างแรกดูก่อนว่าเป็นของแท้หรือว่าของทำเลียนแบบเออต่อไปอันที่สองครับภูมิหลังของคนทำหรือคนที่เกี่ยวข้องว่ามีจุดประสงค์ในการทำทำไมจุดประสงค์ทำเพื่ออะไรเออต่อไปอันที่สามครับวัตถุประสงค์ของการจัดทำครับว่าจัดทำไปน่ะเออจุดประสงค์ของการจัดทำครับจัดทำไปเพื่ออะไรเนาะอ่ะต่อไปอันที่สี่ ช่วงระยะเวลาที่จัดทำหลักฐานเนาะและอันที่ห้าครับรูปลักษณ์ของหลักฐาน ต่อไปครับอันที่สี่ครับวิเคราะห์สังเคราะห์แล้วก็จัดหมวดหมู่ของข้อมูลครับก็คือการเรียบเรียงนั่นแหละขึ้นมาใหม่โดยการที่วิเคราะห์ก่อนว่าแยกวิเคราะห์คือการแยกเนาะแยกประเด็นว่าเอ้ยมันองค์ประกอบหลักฐานชิ้นนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างเออมันแยกประเด็นมีอะไรบ้างจุดประสงค์ของการทำมีอะไรบ้างแยกกันมาทีนี้เมื่อแยกแล้วครับวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วว่าเฮ้ยจุดประสงค์คืออย่างนี้นะเออจุดมีองค์ประกอบอะไรอย่างนี้เป็นต้นจากนั้นก็มาสังเคราะห์ครับสังเคราะห์คือการรวมครับก็คือการรวบรวมเพื่อสร้างเนื้อหาขึ้นมาใหม่เออนั่นแหละแล้วก็จัดหมวดหมู่ของข้อมูลของมันเนาะอ่ะทีนี้อันที่สี่ผ่านไปแล้วนักเรียนคิดว่าจบแล้วใช่ไหมแต่ อันที่ห้าครับคือเรียบเรียงครับแล้วก็นำเสนอครับแน่นอนเราศึกษาประวัติศาสตร์มาตั้งแต่กำหนด เนื้อหาที่จะศึกษารวบรวมข้อมูลประเมินหลักฐานวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลต่างๆมาแล้วเนี่ยแน่นอนก็ต้องเอาเนื้อหาที่เราศึกษามาเนี่ยมาเรียบเรียงแล้วก็นำเสนอครับเพื่อเพื่อต้องการ เผยแพร่ความรู้ใหม่และต้องและการนำเสนอเนี่ยจะทำให้นักวิชาการต่างๆที่เขามีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยมาสืบหาข้อเท็จจริงเออถ้าเกิดเป็นเรื่องใหม่ที่ไม่มีใครเคยมีใครค้นพบเนี่ยเออมันก็จะสามารถสร้างชื่อเสียงให้เราได้เออมันก็จะเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการพิสูจน์เนาะอ่ะทีนี้มาสรุปอีกครั้งหนึ่งครับ ขั้นตอนวิธีการทางประวัติศาสตร์ครับมาสรุปด้วยกันทั้งหมดนะมีด้วยกันห้าขั้นตอนเนาะอันแรกกำหนดหัวข้อที่จะศึกษาอันที่สองครับรวบรวมหลักฐานอันที่สามประเมินหลักฐานอันที่สี่วิเคราะห์สังเคราะห์จัดทำหมวดหมู่ของข้อมูลแล้วก็อันที่ห้านะครับเรียบเรียงแล้วก็นำเสนอเนาะเอออ่ะ ต่อไปครับมาดูแบบฝึกหัดครับแบบฝึกหัดครับของประวัติศาสตร์เนาะอ่ะมาดูข้อแรกครับ หากนักเรียนต้องการศึกษาประวัติศาสตร์นักเรียนควรเริ่มต้นในขั้นตอนใด นักเรียนควรเริ่มต้นในขั้นตอนใดเนาะเออเมื่อกี้คุ้นๆนะน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาไปแล้วต้องเริ่มต้นในขั้นตอนอะไรเนาะอ่ะหนึ่งกำหนดหัวข้ออันที่สองรวบรวมหลักฐานอันที่สามประเมินหลักฐานอันที่สี่วิเคราะห์เนื้อหาหลายคนตอบได้แน่นอนอยู่แล้วอ่ะเฉลยเลยแล้วกันอ้าว ก็คือข้อที่หนึ่งครับก็คือการกำหนดหัวข้อครับการที่จะศึกษาประวัติศาสตร์ได้ครับก็ต้องกำหนดหัวข้อก่อนเพื่อ กำหนดจุดประสงค์ที่เราจะศึกษาและจะได้ง่ายต่อการรวบรวม หลักฐานอะไรต่างๆด้วยอ่ะอันนี้ง่ายเนาะอ่ะข้ามต่อไป ข้ามต่อไปนะ อ่ะ เมื่อพศสองสี่เจ็ดห้าครับเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นสมชายเนาะ ได้ไปค้นหาหนังสือที่ห้องสมุดและก็อินเทอร์เน็ตการกระทำของสมชายเนี่ยอยู่ในขั้นตอนใดของวิธีการทางประวัติศาสตร์เออการที่สมชายเนี่ยอยากรู้ว่าว่าปีพศสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเลยไปหาข้อมูลในหนังสือกับอินเทอร์เน็ตเออสมชายการกระทำสมชายเนี่ยอยู่ในขั้นตอนในวิธีการทางประวัติศาสตร์เนาะเอออ่ะ หลายคนครูเชื่อว่าเราเราน่าจะตอบกันได้เนาะเออแน่นอนแหละมันไม่ใช่การกำหนดหัวข้ออยู่แล้วแหละอันนี้ตัดทิ้งได้เลยเพราะว่าสมชายเขาได้เป้าหมายแล้วว่าเขาจะศึกษาตอนปีสองสี่เจ็ดห้าเนาะทีนี้ก็ต้องมาดูอย่างอื่นแล้วว่ามันจะตอบข้อไหนอ่ะเฉลยเลยแล้วกันครับ มันก็คือข้อสองครับคือการรวบรวมหลักฐานเนาะการกระทำของสมชายครับคือการไปหาข้อมูลในหนังสือ การหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตการกระทำแบบนี้คือการรวบรวมหลักฐานเนาะแต่ทีนี้จะเชื่อถือได้ไม่เชื่อถือเชื่อถือได้หรือเชื่อถือไม่ได้ก็อีกทีก็ต้องมาดูในเรื่องของการประเมินหลักฐานเออเพราะว่าอะไรที่อยู่บนตัวอย่างที่ อินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยเอออะไรที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้หรือหนังสือบางประเภทก็เหมือนกันบางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้จะต้องผ่านการประเมินหลักฐานก่อนเนาะเอออ่ะทีนี้ ต่อไปครับอันที่สามครับอันข้อสุดท้ายแล้วเนาะศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงครับเป็นหลักฐานชั้นใดเออ ศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงเป็นหลักฐานชั้นใดอ่ะอันแรกครับหลักฐานชั้นปฐมภูมิอันที่สองหลักฐานชั้นตติยภูมิอันที่สามหลักฐานชั้นทุติยภูมิอันที่สี่หลักฐานชั้นรองครับอ่ะลองตอบดูนะ ศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงเนาะเป็นหลักฐานในชั้นใดอ่ะพร้อมนะนับถอยหลังนะครับสาม สอง หนึ่งนะอ่ะเฉลยนะครับ เป็นหลักฐานชั้นประถมภูมิครับเป็นหลักฐานชั้นประถมภูมินะครับเพราะว่าศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยถูกสร้างในสมัยพ่อขุนรามคำแหงเลยและก็ถูกสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันเออเลยทำให้ศิลาจารึกเนี่ยเป็นหลักฐานชั้นปฐมภูมิเลยก็คือเป็นหลักฐานที่เกิดร่วมอยู่ในเหตุการณ์ในขณะนั้นหลักฐานชั้นตติยภูมิอันนี้ไม่มีนะอันนี้ไม่มีเนาะส่วนทุติยภูมิกับหลักฐานชั้นรองนี่คือความหมายอันเดียวกันเนาะก็คือหลักฐานที่ถูกเลือกสร้างขึ้นมาทีหลัง อ่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่ตั้งใจเนาะหวังว่าเราจะได้ความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดเนาะในอนาคตนะวันนี้ขอบคุณนะครับ